โอเคครับก็มีผมอีกแล้วนะวันนี้ผมก็จะมาเล่น Hunger Game ให้ใช้ว่าเกมนี่แหละครับ เปิดมาเจอไททันเลย ไอ้แท็กของไททัน อันซัสซินลูกไม่ยิงดีกว่าเนาะ ช่วยช่วยช่วยเราช่วยเราช่วยนาย โอ้ย เอ่อ what นี่มาอะไรกันนี่ ใส่ช่วยนะ โอ้โห แหลกแหลก โอเค อือหือทำไมกระตุกเช่นนี้ ลงไฟฟ้าแล้วนี่นะ โอเค เราก็จะทำการไม่เปิดมากโอเค มันกระตุกแบบ นี้โอเค มันใครรู้หรอก ดูหน้าของผมสิ ไง ออกแล้วไปก่อนนะครับมาเก็บ เงินหาซื้อยศ กันโอเคตอนนี้ก็มีสักประมาณสองหมื่นแล้วมั้ง น่าจะสองหมื่นแล้วนะครับ หรือสามนี่แหละ ครับ M O N E ว่ามันอ้าว มันเตรียมตัว N แป๊บครับ ถ้าไม่เสียงลงก็ขออภัยนะครับ เออ ดาบมันแน่ ให้มานะ ทำอะไรได้เอ่ย เฮ้ยอย่าลืมคนของข้า อุ้ย ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวช่วยเพื่อน เพื่อนเดี๋ยวเราช่วยเราช่วยข้าได้แล้ว สายช่วยนะ โอ้โหเราสายช่วย เดี๋ยวเถอะถ้าเจอตาหน้านะ เดี๋ยวเถอะเอาอีกแล้ว ทำไมโดนอ่ะทำไมโดนหาเป็นไทเกอร์ ไม่ได้แฮกสักหน่อย นี่อะไรกันนี่ สือต้องมาเล่นเกมอื่นใช่ไหม อืม ก็โอเคครับ มาเล่นในเซิร์ฟฟูบิงเนี่ยแหละ อืมแล้วไม่รู้เซิร์ฟคอนโม โอ้ผมไม่ได้โปรสักหน่อย ผมแค่ห้าคนได้คนเดียวเอง โอ้โปรที่ไหนแล้วผมไม่ได้โปร ทำไมโดนงั้นอ่ะผมก็ไม่รู้นะ โอเคครับถ้าไม่ถึงหนูก็ขอเพลงเช่นเคย แล้วก็จะไปเล่นเกมบิดวอลดีไหมเพราะว่า มันตายง่ายมาก แฟนซีเวอร์เหรอ คุณนะชื่อ ทีมสีเหลืองคนน้อยๆ ผมชอบเล่นคนแบบคนน้อยๆครับ ถ้าอยู่ทีมคนน้อยๆแต่ว่าไม่น้อยเกินนะไม่ใช่คนเดียว ก็แค่ขอตัดไปเลยโอเค อืมมันคุ้นมากตอนนี้ เคยเล่นแล้ว รู้เรื่องเลยเหรอ ก็นะครับมีทีมอยู่สามคนน่าจะไม่เห็นแก่ตัว คนไทยบ้านเนี่ย ขอ ไม่ตอบไม่ตอบ ขอขอ ไม่รู้เรื่องเลย เราปิดเอง นายปิดเองแล้วกันเราไปแหละ อย่าลืมปิดฐานด้วยล่ะเพื่อน ที่ใครเนี่ย คุยคนเดียว เอ่อตอนนี้อันดูที่สามนาทีนะครับ เอ่อ ก็แบบนึงครับผมขยายหน้าจอก่อนโอเค ขยายแล้วครับ น่าจะเห็นตัวเลขแล้วนะครับ ทีมนะครับโอเค ตอนนี้ทีมสีเขียวทีมสีเหลืองเท่ากันแล้ว อุ๊ยโอ้ไม่ตกอะไรขนาดนั้นไปถึงตรงนั้นเลยเหรอ ก็ทีมเรานะครับไม่แบ่งกันเลยเฮ้ยแบ่งดิ แต่ว่า เราได้น้อยไง เขาอาจจะให้เพื่อนไง บอกแค่นี้อาจจะไม่พอหรอกเพื่อนเอ้ย เฮ้ยเราต้องถึงทีมแรกนะเพื่อน มาไงอีก เอาเอาเอา เดี๋ยวลืมปิดฐานนะเพื่อนงั้นโดนบู อืมอันนี้ก็เสียงคนละเสียงกับคอนโมนะครับ โอ้โห เอาอะไรกันนี่ มันถึงทีมแรกเลยทำไงดีแล้วงั้นเราก็ไม่ได้ทองอะจี อันนี้อาจจะมี อี พี สองก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้นะ โอเคอืม ถ้าถ้าจบเร็วก็นะอาจจะไม่มี ถ้าจบแบบ slow motion แล้วก็ นะ ผมจะไปบุกสีนั้นสีแรกเลย ไม่รู้จะบุกได้หรือเปล่านะครับ ก็แล้วแต่ครับเดี๋ยว ว่าจะบุกได้หรือเปล่า จุบุจุบุ เพื่อนนั้น ไม่ไปฐานกันเลย มีด้านมาค้างอีกอ้าวไม่ค้างแล้วนี่ พูดครั้งหนึ่งไม่ค้างเลยไง ศักดิ์สิทธิ์มาก เอ่อเพื่อนเรายังตอบไม่เสร็จอะเพื่อนไม่ช่วย เพื่อนนิสัยไม่ดี เดี๋ยวเราต้องดูก่อนครับว่าสีไหนมันเป็นสีแรก เวลาสีไหนมันเป็นสีแรกผมชอบไปสีนั้นก่อนสีแรกเลย ก็มาอย่างเป็นมาสีแรกก่อนอะ เดี๋ยวผมต้องไปมันสีแรก โอเคครับสีนี้แหละ มนุษยชาติที่ได้รับความ ไปแหละ เป็นไงเป็นไงสุดยอดคนที่บุกได้คนแรกว้าอยากมาก่อนคนแรกดีนัก ไง ไง เจอพลังเข้าไป นางชุปเปอร์ไซย่า เดี๋ยว ฮะ มันมาเหรอ อุ๊ย ดีนะเพื่อนเราอยู่ อืม เป็นไงล่ะ รู้ซึ้งหรือยัง อืม อยากมาคนแรกเองดีนัก อยากมาฐานแรกเอง ไม่ฉนไม่ฉน อืม พอยังเอ่ย สว่างมาก อุ้ย ตกใจ เอ้า เอ้า เฮ้ย แหลก โอเคครับ เมื่อกี้โดนตอนนั้น เดี๋ยวเถอะสีเขียว อุ๊ย ตกใจเลย ไปตรงนู้น ไม่มีของเก่งอ่ะ ทำไงดี อื้อหือ นึกว่าขุดยากที่แท้มาข้างหลังก็ขุดง่าย ผมมาถึงตัวอื่นๆนะครับ ฐานอื่น โอเค อ้าว ลงผิดอีก อืม เป็นสองร้อยรอบก็จริง แต่ว่ามันเป็นแค่ฟอร์จูน ต้องแบบแพงๆครับ ถึงมันจะมีฟิกินอะไรแบบๆโอเค น่าจะมี อี พี สองแล้วครับ ตอนนี้อัดอยู่ที่เจ็ดนาที แล้วต่อไปก็ ผมเล็งมาแล้ว นั่นคือสีเขียวนั่นเอง มันฆ่าผมหลายหลายครั้งเหลือเกิน ผมต้อง ชดใช้ ที่มันฆ่าผมโดยกลานกลานกลาน ทำไมง่ายขนาดนี้ โอ้ ง่ายขนาดนี้เลยเหรอค่ะ มันขุดอย่างเงี้ย ขุด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนลุม โดนลุม ไง ฮ่า ปึ๊บ มา โอ้โชคดีมาก ขอบใจมากเพื่อน เราสาขุนให้นายเยอะแล้วเนี่ย ก้อนนี้ผมน่าจะสิบนาทีได้ แล้วค่อยไปต่อ อี พี สองครับ ก็โอเค อันนี้เสร็จผมรีบอ่านอีกอันหนึ่งเลยกัน โอเค อุ้ย เสียวตกเมื่อกี้ เดี๋ยวเพิ่งเก็บเป็นเพื่อนเราขอก่อน อุ้ยตกใจ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใครอยู่ฐานเรา หืม รู้เรื่องเลย อ้าวทำไมตีมันไม่ได้อะ อืม ก็นะ ต่อไปก็สีสุดท้ายสีฟ้าใช่ไหม ก็โอเคครับ ถ้าไม่เสียงหนูก็ต้องขออภัยเมื่อกี้โอเค ขออภัยจริงเมื่อกี้ อุ๊ยฟังผิด โอเค ตอนนี้เราก็ได้ เราฟุตบินก็ดีอยู่นะครับ เป็น golden เอ้ย ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่ golden ก็นะ ก็ดีอยู่ ลูกศูนย์มันไม่ใช่ golden ก็ดี โอเค เราก็สามารถซื้อนี้ได้ แล้วก็ นี่สองอัน ก็ถือว่าดีนะ อุ้ยตกใจ ก็นะคะมาต่อกัน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาต่อกันเลย